สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณย่ากะมาแล้ว เจ โอ ทู Official พี่น้องคะ ช่วงนี้อีหลาน้อย ไปงานเยอะออกงานเยอะ บ่ว่าสิเป็นงานรถแห่ก็ได้รับเชิญไปกับพ่อจ๋า ซึ่งมีภาพสวยๆงามๆที่เฮาก็ได้เว้าได้คุยกันแน่เนาะค่ะเนาะ ได้เว้ากันสดๆ ได้ได้ออกความเห็นโน่นนี่นั่น อ่าน้องก็ได้ออกสายแล้วก็น้องก็กะปังแหละสำหรับเด็กน้อยที่อายุ สิบเอ็ดสิย่างเข้า สิบสอง ปีภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะ น้องออกงานช่วงนี้ค่อนข้างจะหนัก เมื่อคืนนี้ในกลุ่มปิดที่แสดงไปที่ได้ไปแสดงที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี น้องก็เลยขึ้นคอนเสิร์ตมาด้วย <coughs> พอแต่เว้าเรื่องลูกหลานสิเสียงแหบคุณย่าก็แหบลัดเลย อีหล่าก็ขึ้นมาแบบเสียงแหบๆแต่มีเสน่ห์เด้ค่ะ น้องบอกว่าน้องเจ็บคอในหันแต่เอ่อเสียงเพิ่นบ่ลาแหมเพิ่นอาจสิเสียงเสียงอ่าสากๆแหน่จักหน่อยแต่ก็เป็นการเพิ่นเจ็บคอแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นเจ็บคอแหละในนั้น แต่คุณย่าและหลาย ๆ คนในไลฟ์เราบอกว่าเสียงน้อง พอน้องได้นอนเต็มที่เพิ่นนอนในรถตู้เมื่อคืนนี้เพิ่นไปรถตู้พอได้นอนในรถตู้เต็มอิ่งเสียงเสียงน้องใสกิ๊กเลยเราพวกเฮาเข้าใจว่าเสียงอีหล่าเปลี่ยนเป็นเป็นผู้ใหญ่ แต่น้องบอกว่าน้องเจ็บคอแต่ในความเจ็บคอ เสียงเพิ่นคืออ่าเสียงบ่ได้สะดุดเห็นไหมเสียงบ่มีลาเห็นไหมเพิ่นก็สิไปทำนองอาจจะเป็นแหบๆสากๆแต่ทุกคนเข้าใจว่าเสียงน้องสิเปลี่ยนไปเป็นเสียงผู้สาวอ่าร้องน้องรู้สึกสิร้องเพลงสามเพลงนะเมื่อคืนเนาะสามเพลงสามเพลงสามเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายคิดว่าสามเพลงแล้วก็สามเพลง แล้วก็เล่นมุกเล่นนู่นนี่นั่นเล่นกับเพื่อนๆเป็นน้องกังฟูกับน้องนาวาขึ้นไปนำน้องอ๊ะอายก็ได้อ่าแสดงศักยภาพถึงความเป็นผู้นำเป็นผู้คิดส่วนหมู่เล่น อันนี้คือความชื่นชมส่วนตัวของคุณย่าว่า น้องไม่ปล่อยให้ เอฟ ซี อ่าเหงา น้องจะต้องมีไปคิดมุกนิดๆน้อยๆมาเล่น ไปคิดมุกนิดๆน้อยๆออกมาเล่น ให้ เอฟ ซี ได้อ่าเอ่อปลื้มอกปลื้มใจให้ เอฟ ซี บ่เหงา ให้ เอฟ ซี มีแนวเว้าหาโดยเฉพาะคุณย่าชอบตรงที่น้องอ่าอ่าเล่น แต่ในนี้คุณย่าบ่ได้เอามานะคะ แต่สิมาเว้าสู่ฟังว่าน้องอะแหบนิดๆแล้วก็เล่นเล่นส่งให้ยายสาแหน่เล่นส่งให้ย่านกเนี่ยคือขณะนี้คือเสียงเสียงแหบทั้งสามคนเลยเด้อพี่น้องค่ะ ทั้งย่านุทั้งอีหลาน้อย ทั้งพ่อจ๋า แหบทั้งสามคนเลย พ่อจ๋าก็แหบเนื่องจากที่ไปติดฝนมื้อนั่นแหละ ฝนที่กระหน่ำลงมาแล้วก็ไปร้องเพลงงานงาน รถแห่นำ พอมางานตรงนี้น่าจะไปโดนฝน น่าจะออกอาการเป็นหวัดนิดๆแหละ เพราะว่ามื้อนั้นฝนมันแห้งจนไฟลงกาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นพ่อจ๋าออกมาบอกว่าไฟลงกาว จน จนได้ออกมาจนได้ถือลำโพงออกมาประกาศพุละ คือมื้อนั้นฝนตกอย่างแห้งเลย น่าจะเป็นไลฟ์วันแรกวันวันที่ยี่สิบ ฝนตกอย่างแห้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลยเฮ็ดให้พ่อจ๋าลูกจ๋าญานุ โดนฝน ตกแห้งแหละ ขนบ่ได้ติดโน่นนี่นั่น ก็เลยเฮ็ดให้ อ่า เกิดอาการ คอแหบคอแห้งเทิงพ่อจ๋าลูกจ๋า แต่สำหรับอีหลาน้อย ในหน้าที่นี้คุณยายสิเว้าเรื่องหาอีหลาน้อยที่ถึงแม้จะเสียงแหบ แต่คนจับบ่ได้ว่าอีหลาเจ็บคอแหม คนในคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าโอ้อีหลาได้นอนในรถตู้เพิ่นนอนอิ่มติเนาะเสียงใสกิ๊กเลย ตอนพ่อน้องร้องเพลงจบน้องมาน้องมาเล่นน้องมาเว้า ถึงรู้ว่าเจ็บคอ เนี่ยคือความไปได้เบิด ขนาดเสียง เสียงเจ็บคอน่าจะเจ็บคอแน่ล่ะ เสียงแหบ แต่กลับมีอีกมิติหนึ่งเข้ามาในตัวของน้องเอง คือเสียงอาจจะคนผัดเข้าใจว่าสิไปเป็นเสียงผู้ใหญ่ซ้ำซะ คนผัดบอกว่าเสียงม่วนเสียงแบบเนี้ยสิไปเป็นสาวเบิ่งดู ไม่รู้ว่าบุญ หรือว่าพรสวรรค์ หรือว่าอะไรคุณยายคิดว่าเป็นบุญแหละ ที่พอเสียง เสียงเจ็บคอ เอฟ ซี ผัดมีมิติหนึ่งฟังไปได้อีกมิติหนึ่ง หรือว่าเป็นพรสวรรค์ของอีหลาที่เจ็บคอ แต่ดันเสียงออกมาให้เป็นอีกมิติหนึ่งที่ไม่ดู แต่ที่แน่ๆคือกำลังแรงของน้องบ่แผ่วนั่นแหละพี่น้องค่ะ น้องบ่บ่บ่แสดงอาการนะ เสียงไหลจังซี่นะ ตอนที่ไหลคือไหลแบบตั้งใจ ตั้งใจเว้าให้ให้เหมือนพ่อจ๋า ก๊อปปี้สั้นดีจากพ่อจ๋า ความความแสดงด้านหน้าเวทีนี่เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันแห้ง คือไหลไปได้ สิเมื่อยสิเพลียปานใดขอให้ ขอให้ได้เว้า <laughs> อันนี้คือคือเสน่ห์ที่เฮาหลงไหลอีหลา คือตอนที่น้องมาเล่นหน้าเวทีตอนเว้า แต่ทำให้น้องถึงได้รู้ว่าน้อง แต่ตอนร้องเพลง เอิ้นขวัญให้อ้าย ร้องเหมือนในในในตรงนั้นเลย น้องเหมือนในแผ่นเลย น้องน้องบ่แสดงอาการ ซึ่งหลายคนบอกแล้วว่า ตอนนี้ถ้าเฮาจับว่าเพลงอาจารย์บิ๊กเนี่ย เป็นเพลงที่ค่อนข้างสิหินต่อไปเพิ่นสิปล่อยเพลงหินออกมา เพลงง่ายๆ เพลงหมูหมูเพิ่นบอกนี่ ถ้าคนไหนผ่านการร้องเพลงของอาจารย์บิ๊ก ถึงเขียนขึ้นมาใหม่นี่มีแต่เพลงหินหินทั้งนั้นเลย ไม่ยากตอนนี้บ่ยากบ่แม่นเพลงอาจารย์บิ๊กแล้วสำหรับความคิดคุณย่าได้นี่ ทุกขั้นตอนจะต้องยาก มีพี่อุ๋งอิ๋งที่เพิ่นสิปล่อยเพลงออกมา เพิ่นก็บอกว่าเพลงเพิ่นก็ยากคือกันเบิ่งดูพี่น้องค่ะ ตอนนี้อาจารย์บิ๊กได้คุณย่าตั้งฉายาให้ ถ้าเพลงไม่หิน ถ้าผู้ใดผ่านไปหมายถึงผ่านระดับมาตรฐานไปแล้ว ช่วงเนี้ยผู้ใดได้เพลงอาจารย์บิ๊กไปร้อง แล้วก็เพลงหินหินเพลงยากยากอันนั้นก็ผ่านหมายถึงนักร้องผ่านเกณฑ์อีหลาน้อยนี่ก็คือกัน ผ่านเพลงหินของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มาสองเพลงแล้ว ใจโสบนเกาะนาคีไม่ใช่ว่าไม่หินนะคะ หินมากหลายช่วงหลายจังหวะ เพลงนี้เหมือนกัน เพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายนี่คือกัน ผ่านหินมาแล้ว ตอนนี้จากหินสกัดเป็นจากหินใหญ่ๆสกัดเป็นหินหมูหมูแล้ว ตอนนี้หมูสำหรับน้องแล้วขึ้นมานี่ร้องไปเรื่อยๆ ไม่บ่มีการบ่มีข้อตะเบ่งเห็นไหมคอไม่ข้อบ่เป็นเอ็นเห็นไหมน้องน้องเริ่มเริ่มสนุกกับเพลงแล้วพอร้องร้องสนุกกับเพลงเพลงก็สิออกมาม่วน คุณนี่คุณย่าคิดว่าแบบนี้ ตอนนี้ฟังเพลงน้องร้องเอ่อเอิ้นขวัญให้อ้ายบนเวที ฟังแล้วลื่นหูเหลือเกิน ฟังแล้วสบายใจ ฟังแล้วม่วนอินเข้าไปนำเลย อันนี้คือเสน่ห์ของอีหลาน้อย เสน่ห์ของทุกคนแหละที่ผ่านเพลงของอาจารย์บิ๊ก คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านำเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
คนเมาก็มีหัวใจเด้อลาคนเมาหักเจ้าได้ไหม